เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูผล test ความแรงกันเลยครับมาลองทดสอบเกม จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม กันครับ frame rate ที่ได้ก็ร้อย up เลยโล่งๆนะครับไม่ค่อยมีคนก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม setting ก็เหมือนเดิมเลยนะครับปรับเป็นกราฟิก Very High นะครับอันนี้คือปรับสุดเลยนะ Full เอช ดี frame rate ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเฟรมนะครับ ถ้าคนเยอะกว่านี้ก็น่าจะอยู่ประมาณร้อยเฟรมต้นๆนะ นี่ครับการ์ดจอก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกติเลย รถใครนี่ขับได้ปะ เดี๋ยวแล้วกูจะวิ่งไปไหนนี่ โอ้ยเกือบจะได้ขับรถฟรีซะแล้วนะ นี่ครับมาตรงโซนที่มีมอดแล้วก็มีคนตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ โซน training นี่ ก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเฟรม เล่น ทู เค ได้ด้วยนะครับ โซนนี้โซนบาคาร่าป่ะนี่ เข้ามินิมาร์ทครับ ฟับ เอ้ยใช้ได้จริงใช้ได้จริง เดี๋ยวไปดูโซนสระน้ำครับผม ซี พี ยู ใช้งานประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การใช้งานการ์ดจออยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัว ข้อมูลของเกมมีไม่แค่นี้นะครับ การ์ดจอก็รันชิวๆ ถ้าเราอยากให้การ์ดจอรันมากกว่านี้เราก็ต้องปรับกราฟิกให้สูงกว่านี้ หรือไม่ก็ใช้จอที่ความละเอียดสูงกว่านี้นะครับ อันนี้สามารถเล่น ทู เค ได้ อ่ะ เดี๋ยวมาลองปรับ ทู เค ให้ดู ปึ๊บ ปั๊บ นี่เห็นไหม การ์ดจอก็รัน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว จากเมื่อกี้เท่าไหร่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ใช่ปะ นี่ครับ ทู เค ก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมเลย เนาะ โอเค ตามนี้เลยนะครับ เอาละ แล้วก็มาทดสอบเกม Call of Duty Warzone กันเลยนะครับ มาดู Setting ปรับเป็น Full เอช ดี Preset Extreme ดี แอล เอส ปรับในโหมด Quality นะครับ frame rate ที่ทำได้ก็ หนึ่งร้อย เฟรมครับ โอ้ยสัตว์ตกใจหมด การ์ดจอก็รันประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซี พี ยู รันประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แรมเครื่องกินไปประมาณ สิบสาม กิกก็เล่นได้ชิวๆเลย อ่ะ ก็รู้สึกจากจากที่adpokได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะ ไอ้เครื่อง ไอ สาม อ่ะ ไอ สาม Gen สิบสอง Gen สาม ใส่กับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แอดรู้สึกว่า เทียบกับสเปคเนี่ยที่การ์ดจอเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นตัว Ti อ่ะ frame rate มัน สูสีกันนะ กับตัว ไอ สาม ที่ใส่กับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti อ่ะน่าจะเกิดจากตัว ซี พี ยู ไอ สาม เนี่ย มันปล่อย frame rate ให้การ์ดจอประมวลผลได้ไม่สูงนักนะครับ มันก็เลยทำให้ เทียบกับสเปคเนี่ย การ์ดจอตัว ไอ สาม มันแรงกว่าจริง แต่พอไม่ใช่กับเครื่องที่เป็น ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง ใส่กับ สี่ศูนย์หกศูนย์ เนี่ย frame rate ดันใกล้เคียงกันเฉยเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะจับคู่กับตัว ไอ้เหี้ยใครวะ โอ้ย ตายแน่กู แม่งเก็บสองซะละ ยิงสนับสนุนยิงสนับสนุนโอ้โหตายเลยแม่งเอ้ยถ้าจะ จับคู่กับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ยก็แนะนำเป็น ไอ ห้า เจ สอง ไปเลยนะครับ เพิ่มเงินอีกนิดนะมันจะได้ frame rate ที่สูงกว่านะครับ เนี่ยใส่ สี่ศูนย์หกศูนย์ จับคู่กับ ไอ ห้า เจ สอง frame rate สูสีกับตัว ไอ สาม ที่ใส่กับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti อ่ะเออ ชูบโดดดิจิตอล ปาไป ปาไป ไหนวะ สไลด์ เอา ยิงตูดยิงตูดปิด ดี แอล เอส เอส ให้ดูกันสักหน่อย ไหนวะ พลังดิบพลังดิบ นี่ครับพลังดิบก็ได้ประมาณ ร้อยเฟรมครับผม ถ้าอยากให้การ์ดจอรันเต็มที่ก็ เฮ้ย แล้วใครกระโดดลงมาวะ เอาโดนดิอย่างเงี้ยโดนดิอย่างเงี้ยกูเนี่ยโดน <laughs> โอ้ยตายแล้วไม่น่าจะได้ผุดได้เกิดนะครับโอเคประมาณนี้เลยครับเล่นได้สบายๆมาลองเล่นในเกมฮอกวอตส์กันบ้างครับ มา ดู setting Ultra ครับผมปิด Ray Tracing นะแล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส ในโหมด Quality เล่นลื่นเลยครับแปดสิบเฟรมเก้าสิบเฟรม ภาพสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปหาศาสตร์ skill สักหน่อย ฟิวโหเล่นลื่นครับ โอ้ธรรมชาติเจอกวงด้วย เจอหมาป่าด้วยนะ เราไม่ทำร้ายสัตว์นะครับ ดูดิโอ้โห อย่างฟินข้างบนมีอะไร ก็บินเหมือนเดิมเหรอ อ่าโอเคเลย นี่ระเบิดวงกว้าง เปียงดูครับจังหวะบวกโอ้โหเกมฮอกวอตส์นี้ ใช้แรมค่อนข้างเยอะเลยครับสิบสามกิกนี่ นี่ก่อกองไฟ ปุ่ม นี่ครับ โอ้ยลบ โอ้ยหูหูเกือบตาย อืม อืมอืมอืมบล็อก ลบ เรายังไม่ใช่ขนาดต้องห้ามนะครับลบ เดี๋ยวมันจะโกงเกินไป นี่ ยิงมา ยิงมา นี่ combo ครับ combo combo หายเป็นปิดทิ้ง วู้ โอ้ข้างล่างก็มีผีบอก อู้ อืมอืมดูครับโอ้โหจังหวะบวกยังยังเลี้ยงเฟรมไม่อยู่แบบ เจ็ดสิบแปดสิบเฟรมอ่ะลื่นมากครับ ลบ ปึ๊บ อืมอืม เอออันตี โอ้เล่นลื่นไหลครับ หายห่วงแน่นอน อู้อู้อู้อือ โอ้ไม่ตายไม่ตาย ไอ้ผีพวกนี้มัน มันต้องใช้ไฟจัดการ อืม เก็บมานะเก็บมานะ อือ ลบ อืมโห ได้มานาเยอะมากครับ ลบ บุ่มบุ่มโอ้โหเจ็ดสิบแปดสิบเฟรม ตายเรียบร้อยโอเคครับผมประมาณนี้เลยเล่นลื่นจัดๆมาเล่นเกม พับจี กันเลยครับ ปรับ Ultra ความละเอียดที่ ทู เค เลย เล่นลื่นสบายสบายครับ โอ้ย ด่านนี้น่าจะด่านใหม่นะครับเนี่ย ปั๊บ ลงอย่างนุ่มนวล เก็บอะไรดีวะทำไมปืนมันเยอะอย่างนี้ นะเดี๋ยวมาดูตั้งค่าครับโอ้ยภาพสวยนะ Setting ทู เค Ultra ครับ frame rate ที่ทำได้ก็ร้อยเฟรม ตรงนี้ให้คน กระโดดเหรอ นี่ครับมองไกลๆเก้าสิบเฟรมร้อยเฟรมครับ โอ้โห ภาพสวยงามมากครับเล่นลื่นๆนี่ถ้าปรับ Full เอช ดี น่าจะแตะสองร้อยไปดิ นี่กระโดดยิง อ่ะเดี๋ยวมาลองปรับ Full เอช ดี กันบ้าง เห็นนะ Full เอช ดี Ultra Full เอช ดี Ultra ได้ประมาณร้อยเฟรม ขอเช็คก่อนอีกรอบหนึ่ง Render Scale หนึ่งร้อยนะครับ Full เอช ดี อ่ะตามนี้เลยครับ หายห่วงเล่นทุกเกม มาเล่นนะเกม Cyberpunk กันเลยผมที่ภาพสวยๆเนาะเดี๋ยวเรามาดู Setting ครับเราปรับเป็นความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี แล้วก็ตั้งค่าจะปรับอยู่ประมาณ High High Ultra นะผมประมาณนี้เนาะจริงๆแอดป๊อปปรับ preset เป็น Ultra นั่นแหละแล้วก็มาปรับ ดี แอล เอส เอส เป็นโหมด Quality แล้วก็มาเปิด Ray Tracing ในในในส่วนของ Medium นะครับประมาณนี้ อ่ะ frame rate ที่ทำได้ครับอยู่ประมาณเจ็ดสิบเฟรม เจ็ดสิบถึงหกสิบเฟรม ก็ เล่นได้ลื่นภาพสวยเลยพร้อมกับแสงและเงาที่สมจริงนะครับ นะครับ ภาพสวยเลย นี่เสพกราฟิกโลกอนาคตครับ การ์ดจอก็ run เต็มที่เลยครับ เก้าสิบสี่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ใช้งานไปประมาณ แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นี่ครับ โอ้ย เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นขอแจมขอแจม เก็บศพเก็บศพ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยชิบหายแล้วตายตายกู โอ้ยโอ้ยติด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  เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หลังตำรวจกัน โอ้เกือบตายเกือบตาย มาช่วยแล้วตำรวจ นี่นี่ยิงหัวยิงหัวยิงหัว ดูครับจังหวะบวกเฟรมก็ยังอยู่ที่หกสิบเฟรมนะครับ ตาย เข้าไปเก็บเข้าไปเก็บกระสุน ตาย วิ่งเก็บกระสุนวิ่งเก็บกระสุน เออ ตายไหม โอเคครับผมเราเป็นพลเมืองดีครับช่วยตำรวจจับโจร จับโจรผู้ร้ายจับโจรผู้ร้าย โอเค ปั๊บ ลื่นหัวแตกครับบอกเลย มาต่อกับเกม The อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแอดพ็อกจำชื่อไม่ได้นะก็เป็นเกมที่กินสเปคการ์ดจอพอสมควรเลยมาดู setting ครับกราฟิกก็คือปรับเป็นสุดนะครับจริงๆตรงนี้แอดป๊อกปรับเป็น ultra นะแต่แอดป๊อกมาปรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับมาดูบ้างแอดป๊อกปรับอะไร โอเค Display Full เอช ดี ครับแล้วก็ปรับ High ทั้งหมดนะครับเปิด Ray Tracing ด้วยเนี่ยนะเห็นไหม Ray Tracing Enable High High นะครับแล้วก็ Effect แล้วก็ตามนี้เลยนะครับผม Enable ให้หมด Advanced ไม่ได้เปิด Upscale ด้วยนะครับพลังดิบเลยนี่ครับมันปรับมันปรับปรับสูงได้แค่ High นะตรงเนี้ยโอเคอ่ะมารัน Benchmark กันดูครับ บอกเลยว่าเล่นลื่นมากเกมนี้ป๊อปไม่ค่อยได้เล่นนะครับพอดีแอดป๊อกกลัวสัตว์ประหลาดนะเนี่ยบางทีมันมันจะมาเจิดตอนไหนก็ไม่รู้เล่นแล้วปวดหัวเวียนหัวแล้วมีใครแบบชอบเล่นเกมแนวนี้มั่งนี่ frame rate จะทำได้ครับผมแอดป๊อกขออยู่ห่างๆหน้าจอก่อนนะเผื่อมันจักจักนั่นนั่นออกมาป๊อกจะตกใจนะครับส่วนใหญ่ก็นู่นเลยครับร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบเฟรมไปเลยโอ้ยเสียวเฮ้ยอย่าโผล่มานะเว้ยโอ้โหแต่ละฉากนะครับการ์ดจอก็ run เต็มที่ครับผม เก้าสิบสี่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี พี ยู ก็ run ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แรมเครื่องกินไป สิบสามกิก เฮ้ยแต่ละแต่ละฉากที่มันจะหันมามันชวนตกใจจริงๆนี่ครับ เล่นลื่นหัวแตก หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม โอ้บางช่วงก็สองร้อยเฟรมนะครับโอเคครับตามนี้เลยครับเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรมลื่นหัวแตกเลย อันนี้เขาบอกว่าให้ไปเปิด เอฟ เอส อาร์ ด้วยจะได้เฟรมที่สูงกว่านี้แต่ป๊อกไม่ได้เปิดนะครับอ่ะตามนี้ครับเล่นลื่น มาต่อเกม Uncharted นะครับ Uncharted The Lost Legacy นะตอนนี้กำลังรอตัวเกม Optimize อยู่นะครับผม Building Shader แล้วก็ข้อดีนะครับ ใครที่ ซี พี ยู Core และ Thread เยอะเวลาตัวเกม Optimize เนี่ย มันจะ Optimize เร็วมาก สังเกตดูครับ ตอนเกม Optimize ซี พี ยู วิ่งไปเลยครับ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ การ์ดจอก็รัน เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่ากำลัง build shader ต่างๆ ภายในเกมนะครับ มันจะทำให้เสร็จไวมากยิ่งขึ้น แล้วก็มี SSD ก็ทำให้การ Optimize เกมต่างๆ มันเสร็จไวมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ frame rate ก็ อยู่หน้าล็อบบี้ประมาณร้อยเฟรมเนาะแรมเครื่องเกมประมาณแปดกิก มีใครเล่นเกมแนวนี้บ้างครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ป๊อกจะหาเกมใหม่ๆมา test บ้างรู้สึกเบื่อๆแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอตัวเกม Optimize Shader ก่อนสักครู่หนึ่งนะ ตัวนี้ อุณหภูมิวิ่งอยู่ประมาณ แปดสิบสอง องศานะครับ ตอนนี้อัปเกรด sink ด้วยนะผม อัปเกรดจาก sink เดิมเป็น sink ราคาประมาณ สองถึงสามร้อย นะ ก็ช่วยได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นี่ตัวนี้ห้องนะครับ เปิด ยี่สิบหก องศาแล้วก็ฝาข้างโล่ง อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบเอ็ด องศาเนาะ แต่ถ้าแบบเป็นห้องพัดลมก็น่าจะวิ่งเกือบเกือบเก้าสิบ องศาเลยนะแอดแอดพอคิดว่ามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับ Advanced Graphics เราปรับเป็น Ultra แล้วก็ไม่ได้เปิด ดี แอล เอส เอส ด้วยนะครับ ไป frame rate จะทำได้ครับร้อยเฟรมการ์ดจอก็รันเต็มที่ เอ๊ะทำไมมันมืดจัง เจอซอมบี้ป่ะวะเนี่ย เอ๊ะเมื่อกี้ เหมือนมันให้เห็นนะ ประตูอะไรบาง เฮ้ย ไปไหนกัน ไปด้วย ไปด้วย เฮ้ย ทางนี้เหรอ เอาโดนจับแน่นอน เฮ้ย เรียบร้อย อุ้ย ต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนถ่ายรูปเลย นี่ครับ ดูแสงและเงาต่างๆ สวยงามสมจริงนะครับ เฮ้ยตรงนี้หรือเปล่าตาม ที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ ประตูนี้แหละ
Hey, hold on.
ใช่เลย นี่ไง
What's your rush?
โดนประเด็นแล้ว
How do I know you're not smuggling something in here?
พูดว่าอะไรวะ
Arms up.
ตนขนตัวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Dangerous.
อย่าจับ อย่าจับนะ
Hey, where do you live?
เฮ้ยเฮ้ย
What are you, deaf?
โดนแล้วครับ
Answer him! I said, where do you live?
ตอบฉันมา
I'm in the middle of something.
เรียบร้อยแล้ว โดนจับแล้ว
Understood.
อ่ะ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันครับ เล่นได้สบายร้อยเฟรม อันนี้ขนาดยังไม่ได้แบบเปิด ดี แอล เอส เอส นะครับ สามารถ
Get going.
เล่นได้ลื่นไหลเป็นร้อยเฟรมเลย โอเคครับผมโดนปล่อยแล้ว โอเคครับผมประมาณนี้เลย